สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับ15 FC ครับมาตามแนวทางตัวเลขครับ ของเซียนมหาชัยนะครับเพราะว่าคลิปแรกเฮาเสนอไปแล้วปล่อยไปแล้วนะครับเป็นชุดเต็มนะครับยังบ่ได้เป็นชุดตัดนะครับ ครับมื้อนี้ตอนแรกของวันที่29นะครับ29สิงหาคม2565นะครับก็ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ เฮาสิโทรสัมภาษณ์กันสดๆกับเซียนมหาชัยนะครับว่าแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายท้ายสุด เพิ่นสิตัดให้ตัวใดเน้นให้ตัวใดนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับขอกราบเรียนเชิญที่ทุกท่านนะครับไปโทรสัมภาษณ์กันสดๆของเซียนมหาชัยพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับพี่
สบายดีอ้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ซีซ่องคือเก่าครับพี่มื้อนี้ซีซ่องคือเก่า
ครับ
สีซองคือเก่าคือเดิม
ครับผม
ครับชบาพารวยครับวิไลให้โชคบ่าวกุ้งพารวยแล้วก็สาวเล่าวพารวยครับซีซ่องคือเก่า
ค่ะพี่
ครับหลัก ครับหลักร้อยเด็ดที่สี่ตัวเดียวครับผม
หลักร้อยสี่ตัวเดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับผมแล้วก็หลักสิบ วิ่งหกตัวเดียวครับผม
โอ้หลักร้อยสี่ตัวเดียวหลักสิบหกตัวเดียวเนาะ
เป็น
ครับหลัก
หลักสิบบนบ่ค่ะหรือว่าล่างค่ะ
ครับหลักสิบบนครับผมหลักสิบบน
ค่ะ
หลักสิบบน
ค่ะ
ส่วนหลักสิบล่างก็เด่นไปที่สามตัวเดียวครับผม
ค่ะ
หลักสิบบนหกตัวเดียวหลักสิบ
เดี๋ยว หลักร้อยยังก็
หลักร้อยสี่
หลักร้อย วิ่งสี่ตัวเดียวครับผม
สี่ตัวเดียว
สี่ตัวเดียวหลักสิบบนหกตัวเดียว
สาม จับ กับ
ค่ะ
หลักสิบล่าง
ล่างก็
สาม
ล่าง วิ่งสามตัวเดียวครับผม
สามเม็ดเดียว
ค่ะ หลักสิบ
จับคู่สามตัว
ล่างสามค่ะ จับคู่สามโตค่ะพี่
จับคู่สามตัว4 6 8
468
468ครับ
ชุดสามตัวบน 468
หางเดียวครับผม
หางเดียวค่ะ
หางเดียวพี่ครับ
ครับหางเดียว
ครับ
แล้วก็สิบบนก็จับคู่68
ค่ะ
68
68 68ครับผม
ครับ68ครับพี่
64
64
64
64 ครับ
ค่ะ
ครับมีแค่สองหางครับผม
จ้า
โอ้
ส่วน สิบเด่นสิบล่างก็หลักสามจับคู่มี3 6
36 ครับ
36
3 7
36 37ครับ
ตัวกัน2 1ครับผม
กัน 21
ตัวกัน 21
ครับมีแค่สามหางครับผม
โอ
ค่ะ
ว่าไฮไลท์ให้
เคครับ
โอ้
น้อย
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่เนาะ
ไม่ ครับผมครับครับครับ เพราะว่า
พี่ ครับ
เลขสูตรใหม่มันคือบ่หลายโตนะครับ
ครับผม
โอ้บ่หลายตัวเนาะพี่เนาะครับ
ให้น้อย
ค่ะ บน บนเน้นยังค่ะ บนเน้นยังค่ะ
บนเน้นไปที่68ตัวเดียวครับผม
ค่ะ 68ตัวเดียว
เน้น 68 ตัวเดียว
ล่างก็เน้นไปที่37ตัวเดียวครับผม
ล่างเน้นไปที่37ตัวเดียวเนาะค่ะ
อืม
ครับแต่ว่า
จ้ะ
ห่วงผมห่วงว่า37น่าจะเป็นบนนำเพราะว่าที่ติดเป็นบนได้นะครับ
โอ้ 37นี่แม่นว่าพี่มีโอกาสขึ้นบนได้แม่นบ่
ค่ะให้ กันบนเนาะค่ะเนาะ37
ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาผมจับเอาที่มันออก83ผมจับหลังจากตัวล่างขึ้นบนมันก็เข้าก็ดีนะครับ
ครับ ครับพี่
จ้ะ เดี๋ยวหนูเขียนว่ากันบนให้เนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า ครับผม
ค่ะ
ตัวเดียว
จ้ะ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสูตรไฟนะมันเป็นสูตรไฟสูตรรวมมันสิเขา บวกคู่ใดก็คู่หนึ่งนะครับบนกับล่างครับ
ค่ะพี่
ครับพี่
เพราะว่ามันสิเขาทุกงวดเป็นสูตรไฟนะมันสิเขาทุกงวดคันบ่เฮ็ดสูตรไฟนี่มันโอกาสหลุดมันมีหลาย
ค่ะ
แต่งวดนี้น่าจะบ่หลุด
ครับพี่
งวดนี้น่าจะบ่หลุดดอกเพราะว่าคันบ่บนกับล่างนี่ตกมาแล้วคู่หนึ่งแน่นอน100%ครับผม
ครับ
ค่ะเอามั่นใจเนาะพี่เนาะ
เป็นจังไดพี่มีอันความฝันความหยังฝันดีบ่พี่
ฝันดีอยู่งวดนี้
ฝันว่าจังไดพี่
ฝันมันบ่ค่อยดีดอกแต่ว่า อันภาพมันบ่ค่อยงามแต่ว่ามันสิได้โชคได้ลาภนะครับ
โอ
อื้
คิดว่าสิได้โชคได้ลาภเนาะพี่เนาะ
ม
ฝันว่าได้จับปลา
โอ
นั่นสิเป็น้โชค
โอ้
ฝันว่าได้ปลา
ได้ลาภ
ฝันว่าได้ปลาบ่พี่
จับฝันว่าได้ปลาตกเบ็ด
อืม
ปลา
อืม
ค่ะ
ตกเบ็ด
ครับ
จังไดก็เขาแน่นอนครับงวดนี้ 100% ว่าเขาแน่นอนครับผม
โอ้ 100%เลยแม่นบ่พี่
มั่นใจโลด
ครับมั่นใจ 100%ครับ
ครับ ครับเพราะว่า ช่วงที่ FC กันหลับเพิ่นบ่ได้เบิ่งตาม เรื่อยๆก็อาจจะบ่ค่อยเข้าใจนะ
ครับ
เพราะว่าครับงวดนี้นะที่เขาอยู่ครับมั่นใจ 100% ครับผม
โอ้ครับ
ค่ะเอามั่นใจ100%เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวคันมีเพิ่มเติมจังใดกะก่อนหวยสิออกอีก ประมาณ2-3มื้อเนาะพี่เนาะหวยก็สิออกแล้วคันมีเพิ่มเติมก็ติดต่อผ่านแอดแหน่เด้อพี่เด้อ
ครับบ่เปลี่ยนแปลงครับตัวเลขตัวนี้บ่มีการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่ามั่นใจ 100% นะครับ
อ๋อมั่นใจ100%แล้วเนาะพี่เนาะบ่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับบ่มีการเปลี่ยนแปลงโค้งสุดท้ายบ่มีเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็น
จังไดก็เขาแน่นอนครับ
<coughs> ครับ
อ๋อเขาแน่นอนเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะคันซ้ายวิ่ง
สำหรับเลขล่าง
ค่ะพี่คันซ้ายวิ่งนี่เฮาวิ่งไปเลยเนาะพี่เนาะนี่463นี่เฮาวิ่งเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ สายวิ่ง ครับแม่นครับถูกต้องครับผม
ค่ะ3นี่ฟันวิ่งล่าง3เม็ดเดียวเนาะค่ะเนาะ
ครับเม็ดเดียวครับบนกับเม็ดเดียวครับผม
ค่ะ บนก็คือฟันไปที่6เม็ดเดียวเลยนะคะ
ครับครับ
จ้า
เพราะว่าเลขดังวันนี้มันอาจจะบ่มาดอกเพราะว่าเลขดังนี้ อาจจะตกกระป๋องเงินดัง
โอ้
เออโอ้
เลขดังอาจสิตกกระป๋องเลยนะพี่เนาะ
ครับมั่นใจฟันธงว่าตกกระป๋องครับผม
โอ้
<laughs>
เอาลงกระป๋องไว้เลยเนาะพี่เนาะเลขดังเนาะเอาลงกระป๋องเลย
ครับเลขบ่ดังนี่ละมันสิขึ้นแท่นเลยครับ
โอ
ค่ะเอามั่นใจเนาะพี่เนาะ
้ ครับเอาครับ FC เฮาก็ฟังพี่เว้าอยู่นะครับกะพิจารณาเบิ่งนะครับ FC เฮานะครับที่ว่าเลขดังสิตกกระป๋องนะครับ
จะได้ให้ความมั่นใจกับ FC 100%ครับผมมัน
โอ
โอ
มาแน่น้อน
้
ครับ ครับครับ
เดินสิบเดินเป็นงวดที่เท่าใดเฮ้อพี่อันแอดมินก็นับหลง
นับเป็นงวดที่สองก็แล้วกันนับใหม่ครับ
เนาะนับไม่แล้วพี่โอ้นับเป็นงวดที่สอง
นับไม่เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะงวด
งวดวันที่หนึ่งนี่ที่เป็นงวดที่สามแม่นบ่พี่
เป็นงวดที่สองนับใหม่ ครับ
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเฮานับใหม่นี่เขามาสองงวดติดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ อืมค่ะเอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ
ครับพี่เซียนมหาชัยอย่างสูงเด้อพี่เด้อ
พี่เซียนมหาไซเดอร์ค่ะ
ครับผม
ครับขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่ไปอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งแท่น
ค่ะ
FC เฮานะครับพี่
ครับผมครับครับครับ
ไป ครับเป็นจังไดพี่ฝนตกบ่ทั้งพุ่น
ตกแต่เช้าครับผมยังไม่แรงบ่มีครับ
ครับจังไดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งเด้อพี่เด้อ
ครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับครับ
ไปว่าหมู
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจาก พี่เซียนมหาไส้นะครับถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุดนะครับคุณพี่ว่าแนวทางตัวเลขว่าเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ พี่เซียนมหาไส้ว่านับใหม่เลยก็คือเป็น2งวด ติดมาแล้วนะครับนับใหม่นะครับ และกางวดวันที่1กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ เป็นงวดที่3นะครับพี่น้องก็น่าติดตามนะครับแนวทางตัวเลขของเซียนมหาไส้ครับทางช่องเฮาครับก็ได้เสนอ ให้ FC เฮาเลยรับเลยชมกันหลายคลิปแล้วนะครับก็เป็น สำนักที่น่าติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับสำหรับคุณพี่เซียนมหาไส้นะครับ ครับ FC แคปหน้าจอไว้ครับแนวทางตัวเลขพิจารณานะครับ ครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านนะครับอยู่ดีไม่แห้งครับ ล่าพี่ล่าน้องด้วยภาพวิวสวยๆนะครับของอ่างเก็บน้ำยามมื้อแลงครับแดดอ่อนๆ นะครับ ช่วงอาทิตย์อัสดงนะครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านนะครับกินข้าวแลงแซ่บนอนหลับฝันดี คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ